เฟรมภาพอบอุ่นกับตระกูลเจียรวนนท์ วิล ชวิณเฟรมภาพอบอุ่นกับตระกูลเจียรวนนท์ ด้านนาตาลี เจียรวนนท์คอนเฟิร์มหลานชายคนนี้เรียบร้อยสุภาพน่ารัก เป็นภาพที่อบอุ่นล้นเฟรมจริงๆสำหรับภาพของตระกูลเจียรวนนท์สมาชิกในครอบครัวเป็นทายาทแสนล้านเครือซีพีที่สะดุดสายตาชัดที่สุดโดดเด่นสุดคือวิล ชวิณ เจียรวนนท์ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของขจรเจียรวนนท์กรมการบริหารบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด ซีพี และเป็นหลานของคุณปู่วัลลภเจียรวนนท์รองประธานอาวุโสบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเจ้าสัวธนินทร์เจียรวนนท์หัวหน้าใหญ่ตระกูลเจียรวนนท์สร้างอาณาจักรแสนล้านติดมหาเศรษฐีระดับโลกนั่นเอง และในภาพนี้มีนาตาลี เจียรวนนท์เป็นผู้เซลฟี่กรุ๊ปช็อตรวมหมู่ญาติญาติด้วยตัวเองนาตาลี เจียรวนนท์เป็นลูกสาวของดรประทีปเจียรวนนท์ลูกพี่ลูกน้องกับเจ้าสัวธนินทร์เจียรวนนท์โดยลำดับเครือญาตินาตาลีมีศักดิ์เป็นหลานสาวของเจ้าสัวธนินทร์นั่นเอง ทั้งนี้เรียงลำดับเครือญาติระหว่างนาตาลี เจียรวนนท์กับวิล ชวิณ เจียรวนนท์ฝั่งของวิล ชวิณมีศักดิ์เป็นหลานชายซึ่งคุณอาสาวคอนเฟิร์มแล้วว่าหลานชายน่ารักสุภาพเรียบร้อยมาก ต้องบอกว่าภาพนี้หลายคนแอบซูมหาเบลล่ารานีนางเอกสาวที่จะมาเปิดตัวเป็นว่าที่สะใภ้แสนล้าน เอ๊ะหรือว่ามาแต่ไม่ได้เข้าเฟรมกันนะเนี่ย